ค่ะวันนี้พี่บุ๋มจะมานะคะ
จะอ่าอันนี้ต้องรอให้แดงๆขึ้นก่อน
อ๋อ
อ่ายัง
พี่บุ๋มจะมาแบ่งปันนะคะ วิธีการเทรดนะคะของ Meta v e r s y สไตล์เขาเรียกว่าง่ายๆ
อ่ากดสักหนึ่งตัว
สบายๆ สไตล์พี่บุ๋มนะคะ เมนูแรกนะคะ เรามาที่ เอ็ม ที เอ็กซ์ มันจะเป็นนะคะเกี่ยวกับ Stock หรือ Overview เราสามารถตรวจสอบได้นะคะ เราสามารถตรวจสอบได้นี่นะคะ นี่คือ Overview นะคะ Overview นะคะ Overview เสร็จปุ๊บ เราสามารถเช็คได้ว่าเราต้องการซื้อหุ้นตัวไหนนะคะ เราก็มาที่ Stock ค่ะ กด Stock ปุ๊บ เราสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเราว่าเราต้องการซื้อหุ้นตัวไหนนะคะ สมมุติว่าพี่บุ๋มจะซื้อ เดี๋ยวนะนะคะ B บี เอช ไอ นะคะ บี เอช ไอ นะคะ ศูนย์จุดห้าสี่ นะคะ เราสามารถตรวจสอบได้ว่าราคาของเขานะคะ ราคาของเขาอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหก เราสามารถตรวจสอบนะคะได้ว่าระหว่างวันเนี่ยราคาซื้อราคาขายสูงสุดได้เท่าไหร่ ศูนย์จุดสามสอง ถึง ศูนย์จุดแปดสาม นะคะ หรือ หนึ่ง เดือนเราสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ หนึ่ง เดือนเป็นวันเดือนปีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราสามารถตรวจสอบอีกนะคะ ในการตัดสินใจว่าเราจะซื้อหุ้นตัวนี้หรือไม่นะคะ มาที่ about ค่ะนะคะอ๋อนะคะ เห็นไหมคะ ที่ตั้งนะคะ ของบริษัทก็คือ Asia Pacific เห็นไหมนะคะ แล้วก็ตัวนะคะ มันเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยานะคะ ของบริษัทนี้ โอเคนะคะ ก็ถ้าเราโอเคนะคะ เราก็สามารถซื้อได้ นี่คือนะคะ เราสามารถแปลนะคะ แปล แปลเป็นไทยได้เนาะสำหรับตัวนี้ โอเค พี่บุ๋มจะซื้อนะคะ พี่บุ๋มจะซื้อตัวนี้นะคะสำหรับหุ้นนะคะ เราก็กดเทรดเลยค่ะ กดเทรดปุ๊บนะคะ ตอนนี้นะคะ ใน Account Balance ของพี่บุ๋มเหลืออยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ บี เอช แอล นะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ เกี่ยวกับเขาเรียกว่าหุ้นเกี่ยวกับยาเนาะ ตัวเนี้ยนะคะ หนึ่งหุ้นราคาอยู่ที่ ตอนนี้ Market นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้า เมื่อกี้เท่าไหร่นะ นะคะ โอเค งั้นซื้อตัวนี้ก่อนเนาะนะคะ แต่จริงๆแล้วราคามันจะอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ใช่ไหมที่เมื่อกี้ที่เราดูอ่า
อืมใช่
ย้อนกลับไปดูได้นะคะ แปลว่าราคาตอนนี้นะคะ มันเป็นขาลงเนาะ ยังขาลงอยู่ แต่วันนี้ทั้งวันซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสอง ต่ำสุดนะคะ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม โอเค เราชอบนะคะ บริษัทนี้ หุ้นนี้ต้องการซื้อซื้อเลยนะคะ พี่อุ๋มก็จะกดเทรดนะคะ กดเทรดเลยค่ะ กดเทรดปุ๊บ โอเคนะคะ เราต้องการกี่หุ้น กดจิ้มเลยค่ะนะคะ เห็นไหมคะ เราต้องการ บี เอช แอล นะคะ ต้องการกี่หุ้น เอา หนึ่งร้อย หุ้น เดี๋ยวนะ หนึ่งร้อย หุ้น แล้วก็กด หนึ่งร้อย หุ้นเข้าไป อ่ะ หนึ่งร้อย หุ้นนะคะ มันจะเป็นเท่าไหร่คะ เหรียญของเราอยู่ที่ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าเหรียญเห็นไหมคะ เราจะซื้อแค่นี้กด buy ค่ะ เราโอเคไหม เราโอเค กด confirm ค่ะ confirm เสร็จปุ๊บ ตึ๊ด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 เห็นไหมคะ กดปุ๊บ นี่คือราคาที่เราซื้อ การซื้อการขายสังเกตดูเวลาที่เราซื้อนะ ซื้อ ศูนย์จุดห้าห้า เวลาขายนะคะ มันต้องได้มากกว่า ถ้าขายต่ำกว่านี้นะคะ เราขาดทุนแล้วนะนะคะ วิธีการเทรดง่ายๆ หลักง่ายๆเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากซื้อปุ๊บ เราสามารถตรวจสอบมาเห็นไหมคะ ก็เรียกว่าเมนูด้านซ้ายมือทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ เอ็ม ที เอ็กซ์ My Portfolio นะคะ Order นะคะ Leaderboard เราสามารถตรวจสอบคนทั่วโลกที่เขาเล่นกันได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ Com Competition นะคะ นี่คือตลาดที่เราสามารถเข้าไปเก็งราคาได้นะคะ ก็นะคะ กดเข้ามาดูได้ที่ My Portfolio นะ อันนี้เคสของพี่บุ๋มเนาะคะ ตอนนี้เหลือเงินอยู่ หมื่นแปดพัน นะคะ แปลว่าหุ้นที่เราซื้อไว้มันลง มูลค่าที่พี่บุ๋มถืออยู่ก็คือนะคะ สองหมื่น ตอนนี้เหลืออยู่ หมื่นแปดพัน นะคะ ยังไม่ประสบความสำเร็จในการเทรดนะคะ แบ่งปันนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับนะคะคลิปนี้ ประมาณนี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ